สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ ในวิดีโอที่ผ่านมาผมบอกว่า ถ้าสมมติว่าการขอพื้นที่เนี่ย มันจะขอในส่วนของตรงนี้ใช่ไหมครับผม มันจะขอในส่วนไม่ใช่ส่วนที่อยู่ติดๆกัน แต่ว่ามันจะขอมาจากส่วนตรงไหนก็ไม่รู้ ส่วนตรงกลางก็ได้ ส่วนตรงท้ายก็ได้นะครับ มันแล้วแต่ว่ามันจะขอมาจากตรงไหนนะครับ ก็คือว่าตรงนี้เขาจะเรียกว่า stack ที่ว่ารับมาผมได้อธิบายไปแล้วในวิดีโอที่ผ่านมานะครับผม ส่วนตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าในส่วนของ heap นะครับผม ในส่วนของ heap เนี่ยมันก็จะทำการเหลือไว้สำหรับการใช้งานการจองแบบนี้นะครับผม โอเคครับ เรามาดูก่อนว่าจริงหรือเปล่า สมมุติว่าในโปรแกรมนี้ผมจะมี int x นะครับผม แล้วผมก็จะมี x y แล้วก็ z นะครับผม ผมมีแบบธรรมดาตรงนี้มันก็คือส่วนของ static ใช่ไหมครับผม มันไม่ใช่ dynamic นะครับผม ไม่ใช่ static variable นะครับ ซึ่งคือ static ไม่ใช่แบบนี้นะครับผม คนละความหมายกันนะครับ เราจะมาพูดกันทีหลัง แล้วในที่นี้ผมก็จะมีแบบ dynamic อันนึง ซึ่งก็คือว่านี่นะ ขอพื้นที่เป็น new นะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น new int แค่นี้แหละครับ แล้ว new int ตรงนี้ให้เท่ากับ int แล้วก็นี้ก็เป็น star p ให้เท่ากับ new int แค่นี้นะครับ ถ้าผมจะทำการ print address ของแต่ละอัน ผมก็จะ print address ของ x ใช่ไหมครับ แล้วตรงนี้ก็ end line มันซะเอาไม่ใช่ end line แบบนี้นะครับผม end line นะครับผม ผมก็จะ print address ของ y แล้วก็ของ z นะครับ x y แล้วก็ z คุณมาลองดูว่า address ของ x y z เนี่ยมันคืออะไรนะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับ ถ้าคุณมี new เสร็จคุณก็จะต้องมี delete ด้วยแบบนี้ครับ lete โอเคครับ delete p คุณจะ delete ตรงนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าคุณทำการ delete ต่อจากตรงนี้เลย ดังนั้น หลังจาก delete ไปแล้วคุณก็จะใช้ไม่ได้เพราะว่าพื้นที่นั้นถูกลบไปแล้วใช่ไหมครับผม พื้นที่คุณถูกจองถูกลบไปแล้ว ดังนั้น คุณก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปใช้งานตรงนั้นได้อีกนะครับ แต่ว่าในที่นี้เรายังไม่ได้ใช้ p นะครับ เราใช้แค่ x y z ผมจะลองรันให้คุณดูนะครับ ตรงนี้มันก็คือ address ของมันนะครับ10 14 18 แต่ละอันห่างกันอยู่ 4 อันนะครับผม เราก็ cast ให้เป็น int ซะนะครับ ก็จะได้ดูง่ายนะครับผม โอเคครับ ผมจะ copy ตรงนี้มาแล้วก็จะมาวางไว้แล้วก็จะมาวางไว้ โอเคครับ เรามาลองดูอีกทีนึง เห็นไหมครับ มันก็จะเป็น 10 4 40 แล้วก็ 36 นะครับ มันจะห่างกันอยู่ 4 อัน แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามีตรงเนี้ยนะครับผม p เนี่ย ผมก็จะทำการ print address ของ p นะครับผม address ของ p ทำ print ได้ยังไงครับ ก็แค่ p เฉยๆนะครับผม ก็จะหมายความว่า p เนี่ย มันเก็บ address ของตัวใหม่นี้ใช่ไหมครับ ถ้าคุณทำการ dereference มันก็จะเป็นพื้นที่ที่มันเก็บ p นะครับผม โอเคครับ แต่ตรงนั้นเรายังไม่ไปนะครับ เราจะมาทำการตรงนี้ก่อน end line ตรงนี้นะครับ ผมก็จะ cast มาให้เป็น int ซะดังนั้น มันก็จะ return address ตรงนี้เป็น int นะครับ อันสุดท้ายจะเป็น p นะครับ จะลองรันดู เห็นไหมครับ ตรงนี้มันเก็บอยู่ที่2ล้านกว่า แต่ว่าตรงนี้มันเก็บที่ 6 ล้านกว่า นั่นก็คุณก็อาจจะอนุมานได้ว่าไอ้2ล้านกว่าเนี่ยมันอยู่แถวนี้นะครับผม แล้ว 6 ล้านกว่า ซึ่งมันก็อยู่ตรงนี้นะครับผม คุณจะได้เข้าใจเรื่องนี้ ถ้าสมมุติว่าคุณเรียนเรื่อง data structure แล้วก็คุณเรียนเรื่อง stack นะครับผม ผมจะมาพูดเล็กๆ น้อยๆ ในวิดีโอถัดๆไปนะครับผม ถ้าเรากำลังเรียนเรื่องคลาสกัน โอเคครับ ส่วนวิดีโอนี้ก็ดูก่อน อ๋อ ยังเหลืออีกอันนึงครับที่ผมไม่แสดงให้คุณได้ดูก็เพราะว่าตัวนี้นะครับ ก็คือ address ของ x y z ใช่ไหม ดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็น address ของ p นะครับผม ผมจะลองรันตรงนี้ดูจะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับ address ของ p มันอยู่ใกล้ๆกับพวกนี้เลยก็คือว่า2ล้านกว่าก็คือ 3 6 40 44 18 จริง ๆ แล้วมันเรียงกันเลยนะครับ ก็เพราะว่าเวลาโปรแกรมนี้รันเสร็จปุ๊บเนี่ย โปรแกรมนี้ถูกดับเบิลคลิกแล้วก็โหลดเข้าไปใน memory ดังนั้นมันก็จะต้องรู้ว่า x y z มันอยู่ในส่วนไหนของ stack นะครับผมของ stack จากนั้นแต่ว่า i address ที่เรา print ตรงนี้นะครับผมซึ่งก็คือ int เนี่ยนะครับ int p มันก็คือ address ที่ถูกทำการจองมานะครับผม end ไม่ใช่ edn แบบนี้นะครับผม ดังนั้นตรงนี้ก็คือ address อันสุดท้ายเนี่ยก็คือ address ที่ถูกจองมา ส่วน address ตรงนี้ก็คือ address ของ p คุณสังเกตเห็นไหมครับ ตรงนี้อยู่ที่ 9 ล้านกว่า ตรงนี้อยู่ที่ 2 ล้านกว่า โอเคครับ แค่นี้แหละครับทำไมผมจะต้องมาทำเป็นวิดีโอด้วยก็เพราะว่า ถ้าสมมุติเราเรียนเรื่อง class dynamic เรียนเรื่อง array dynamic แล้วก็ structure dynamic แบบนี้นะครับผม เราจะได้เข้าใจ concept พื้นฐาน โอเคครับ เราเข้าใจคอนเซปต์พื้นฐานแล้ว เราจะได้เข้าใจภาพรวมๆนะครับ ถ้าเราเข้าใจภาพรวมเราก็จะเข้าใจภาษา C++ ได้ง่ายขึ้น โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ